ต่อไปเป็นการสอนการสร้าง Folder เก็บภาพไว้ที่เว็บไซต์ Joomla เข้าไปที่ Content Content นะครับ Content และคลิก Media Manager Media Manager คลิกที่ Create New Folder และก็ตั้งชื่อ Folder เราพิมพ์ไว้ใน Notepad คลิก Copy มา Edit Copy มาวางที่ ที่เราจะตั้งชื่อ ตั้งชื่อว่าทำบุญห้าแปด แล้วก็คลิก Create New Folder เราจะได้ Folder เพิ่มขึ้นมาใหม่หนึ่ง Folder ชื่อว่าทำบุญห้าแปด ครับทำบุญห้าแปด ตั้งชื่อ Folder ตั้งชื่อ Folder เสร็จแล้วเราก็ คลิกตรงคำว่า create folder ครับ ตรงนี้ก็เป็นการ เสร็จแล้วเราได้ Folder ใหม่ขึ้นมาที่ว่าทำบุญห้าแปดเป็น Folder ว่างๆครับ แล้วเราก็จะอัพภาพขึ้นทีหลังครับ